อะไร คนทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ตกอยู่ในเงามืด จนว่าบ่เห็นเงาของตัวเอง ตกอยู่ในความมืดจนบ่เห็นเงาของตัวเองมาเป็นเครื่องเปรียบเทียบ พุทธเจ้าเพิ่นจึงใช้คำว่าอวิชชา เป็นปัจจัยให้มันเกิดสังขาร คือความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนานาสารพัดก่อให้เกิดเป็นรูปกาย หรือเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ เอิ้นว่าสังขารเบิด และมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าบ่มีธรรมเข้ามาเป็นเครื่องแยกเครื่องแยะแล้ว เรียกว่าอยู่ในความมืด จนบ่เห็นเงาตัวเอง ทำลายโอกาสของตนเอง นั่นแหละจึงบอกว่าเฮาสิทำลายต่อไป หรือสิสร้างใหม่ เมื่อมีโอกาสแล้ว หลายคนที่เดินทางมาที่นี่ หรือหันหน้าเข้าสู่ธรรม บางคนกะมาด้วยความบ่รู้เรื่องหยัง บางคนมาด้วยความอกหักผิดหวัง บางคนมาด้วยความเจ็บปวดจากความรัก บางคนก็มาด้วยความบ่มีทรัพย์สมบัติอื่นอีกแล้ว มาด้วยความเบิดเนื้อเบิดโต นั่นแหละจึงบอกว่าหลายๆคนที่ตกอยู่ในความมืดจนบ่เห็นเงาของตัวเอง จึงเรียกว่าทำลาย ถ้าได้ฟังธรรมเด้ มันจึงสิเปลี่ยนได้ นั่นแหละ เฮาสิทำลายต่อไป หรือสิสร้างใหม่ นี่คิดเอา บางคนก็มาด้วยความแก่เฒ่าชราแล้ว อยากทำแต่ทำไม่ได้ เพราะร่างกายบ่ให้ความสะดวก อยากทำแต่ทำไม่ได้ เพราะร่างกายไม่ให้ความสะดวก นั่นเรียกว่าได้ทำลายตัวเองมาแล้ว แต่ว่ายังดีที่มีสำนึกได้นะ ยังพอมีได้สำนึกอยู่ อยากทำแต่ทำไม่ได้ เพราะร่างกายบ่อำนวยความสะดวกให้แล้ว แก่ชรามากแล้ว เจ็บแข้งเจ็บขา ตาบ่เห็นหุง หูก็หนวก ได้ยินมั่งบ่ได้ยินมั่ง ฝ้าฟาง บางคนก็พิการแล้วนะ จนถึงว่า ถ้ากูหายจากความอัมพาตอัมพฤกษ์นี่ กูสิไปเฮ็ดเด้ นั่น มันเบิดโอกาส เห็นบ่ล่ะ จั่งซั้น นั่นแหละจึงบอกว่า หลายคนก็หลงมัวเมา เพลิดเพลินอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ อำนาจเงินทอง สิ่งที่เงินซื้อบ่ได้ เมื่อวานนี้ เงินซื้อคืนมาบ่ได้ เรียกว่าอดีต ซื้อกลับคืนมาบ่ได้ เงินซื้อบ่ได้ ความแก่ ความเจ็บ ความปวด ความป่วย และความตาย เงินซื้อบ่ได้ นั่นแหละ เฮาสิทำลายตัวเองต่อไป หรือเฮาสิตั้งใจใหม่ ให้โอกาสตัวเอง เฮาสิเป็นผู้ทำลาย หรือเฮาสิเป็นผู้สร้าง สร้างนี่ก็คือ ตะกี้คำว่าทำลายนี่ตกอยู่ในความมืดจนบ่เห็นเงา ในอดีต ในอดีตชีวิตเฮาที่ผ่านมานี่แหละ บ่ว่าตั้งแต่อดีตปัจจุบันชาตินี่แหละ อดีตที่ผ่านมาทั้งเบิดพุ้นละ ฮอดชาติที่แล้วน่ะ นับประมาณบ่ได้จนเท่าเดี๋ยวนี้น่ะ นั่นแหละ เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมแล้ว เปลี่ยนความเห็นใหม่ แต่กี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ บ่เข้าใจอิหยัง เข้าใจ บ่เห็นคุณค่าของตนเอง กว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มันยาก มันยากมากๆแล้ว เลยเอิ้นว่าบ่เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็มาทำลายคุณค่าของตัวเอง ปล่อยให้กาลเวลากลืนกินมาเรื่อย อยากย้อนกลับคืนไป ถ้ากูเป็นหนุ่มเด้ กูสิเฮ็ดนั่นสิเฮ็ดนี่เพื่อประโยชน์สังคม ถ้ากูบวชได้กูบวชแล้ว ไปเด้ นั่นแหละ เรียกว่าทำลาย ทำลายตัวเอง มาคิดได้บาดทุพพลภาพ ทุพพลภาพแล้ว อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็มี พวกผู้หญิงแก่เฒ่าแก่ชรา หูฝ้าตาฟาง ตะกี้มัวแต่เพลินและมัวเมาอยู่ในอำนาจ ยศถาบรรดาศักดิ์หรือความร่ำรวย กับการทำมาหากิน หลายอย่างในความเมาของคนนะ แต่ว่าจงให้โอกาสตัวเองซะ มันบ่สายดอก ตราบใดที่เฮามีชีวิตอยู่ แม้เพียงมีชีวิตอยู่เพียงอีกแค่วันเดียว แต่ระลึกนึกถึงสิ่งที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นอันถูกต้องโดยชอบธรรม สัมมาทิฏฐิ เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ เห็นอนิจจังของทุกสรรพสิ่ง คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอน เห็นอนัตตาของทุกสรรพสิ่ง มีความแตกดับสูญสลายเป็นธรรมดา เห็นคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม คือการกระทำของตนอันเกิดจากความคิดเจ้าของเองนั่นแหละ เหมือนตัวเฮาเองที่ผ่านมา ชีวิตเฮาเองที่ผ่านมาแล้ว คือจมอยู่ในความมืดจนบ่เห็นเงา จึงบ่มีแนวมาเทียบ เงาก็คือธรรมเท่านั้นแหละ แว่นส่องธรรม คือความจริงนั่นเอง บ่ได้เอาความจริงของโลก บ่ได้เอาความจริงของทุกสรรพสิ่ง บ่ได้เอาความจริงของธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตาย ธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมชาติมีภพมีจาก นั่นแหละ ธรรมชาติบ่หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ นั่นแหละ บ่มีธรรมชาติอันนี้เข้าไปเปรียบเทียบ จึงบอกว่าตกอยู่ในความมืด มืดมิดจนบ่เห็นเงาตัวเอง นั่นแหละ แว่นส่องธรรมก็คือความจริงของชีวิต ส่องตัวเอง เอาประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาเดี๋ยวนี้ ไหลมาเบิ่ง เฮาเคยสละตัวเองเพื่อผู้อื่นได้หรือยัง เฮาเคยสร้างสิ่งของใดๆ เพื่อผู้อื่นได้หรือยัง เฮาเคยให้ทานหรือช่วยเหลือกับคนอื่นสัตว์อื่น โดยบ่หวังสิ่งตอบแทนได้หรือยัง ชีวิตเฮามีคุณค่าหรือยัง นั่นแหละ ส่วนมากบ่เห็นคุณค่า มีแต่เห็นแก่ตัว จะคิดว่าเจ้าของมีค่ามากเด้อ ไล่เบิ่งดีๆ เด้อ ถ้าเกิดมาเนี่ย ถ้าว่าไปทำทานเนี่ย ก็ทานเพื่อเจ้าของนั่นแหละ ทานระวัง เดี๋ยวทานอย่างเปรต ทานอย่างผี ทานอย่างสัตว์นรก ทานอย่างเดรัจฉาน ทานเพราะอยาก อยากร่ำ อยากรวย อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ อยากได้อำนาจ เนี่ย นั่นแหละเอิ้นจึงบอกว่าทานอย่างผีอย่างเปรต ทานเพราะความโลภ บ่แม่นทานอันเป็นการให้โดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทน นี่แหละจึงบอกว่าไล่เบิ่งเด้อ ตัวเฮาตั้งแต่ชีวิตผ่านมานี่ เคยทานลักษณะว่าบ่หวังสิ่งใดตอบแทนเลยหรือยัง นั่น ไล่มา แม่นคนที่เคยคิดได้แล้วว่า ต่อไปนี้สิบ่หวังสิ่งใดตอบแทน ก็เทียบกับสิ่งที่ตัวเองเคยทานมา แต่ว่ามันบ่แม่นทานะ ทานัง มันบ่แม่นทานอันนั้น เรียกว่าทำสิ่งหนึ่งเพื่อแลกอีกสิ่งหนึ่ง ลงทุนน้อยอยากได้ผลมาก อยากได้กำไรหลาย อยากได้กำไรเยอะ เกินผลหรือเกินเหตุที่ตัวเองอยากได้ นั่นแหละ จึงบอกว่าอยู่ในความมืดจนบ่เห็นเงา ตั้งใจไม่ได้ นั่นแหละ เปลี่ยนใจไม่ได้ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวก็มีคุณค่าในการทำดี คนที่มีชีวิตแม้นเพียง 100 ปีก็ช่าง ถ้าบ่ฮู้จักสิ่งเหล่านี้ คือบ่จักธรรม ไม่มีคุณค่าและไม่มีความหมายอะไรเลย ตกลงเข้าไปสู่ความมืดเหมือนเดิม มืดคือความหลง มืดคืออวิชชา ปิดบังตา ปิดบังปัญญา ปิดบังความเห็นนั่นเอง นั่นแหละ <coughs> จั่งว่า เพียรพยายามที่สิฟังธรรม เพียรพยายามที่สิปฏิบัติธรรม เพียรพยายามที่สิให้ทาน ได้โอกาสยามใด สบโอกาสใดทำเลย เพราะว่าการให้ทานบ่แม่นแต่ว่าเฮาสิมาให้แต่พระ ให้คนทุกข์คนยากยาจกวณิพกขอทานก็ได้ ให้คนเดินทางไกล คนเฒ่าคนแก่ เด็กเล็กเด็กน้อย มีขนมนมเนย หรือเงิน 5 บาท 10 บาทให้เขา จั่งซี้ ถ้ามีโอกาสเฮ็ดได้ทุกหม่องนะ เพราะบุญเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ ส่วนอานิสงส์ก็ต่างกันอยู่ อันนี้พูดโดยเบื้องต้น นั่นแหละ บ่แม่นทานตั้งแต่ของทรัพย์สมบัติอย่างอื่น อันเป็นเงินทองหรืออาหาร ยารักษาโรค เครื่องห่มที่อยู่อาศัย ทานอีกอันหนึ่งก็คือทานกำลังกายเฮาก็ได้ บางคนบ่มีเงินบ่มีทองนำเขาจั่งซี้ บ่มีปัจจัยสี่ ก็ใช้กำลังตัวเองแหละ ช่วยเหลือสังคมต่างๆ วัดวาศาสนา โรงร่ำโรงเรียน หรือแม้กระทั่งว่าช่วยเข็นรถขึ้นจากโคลน จากตม จากความหล่ม หรือช่วยเข็นรถที่เขาบ่ติด หรือช่วยหลายๆ อย่างในการพยุงคนเฒ่าคนแก่ หรือพาคนข้ามถนนหนทางหมู่นี้ก็ได้ พาเด็กน้อย พาผู้เฒ่าที่เขาเจ้าบ่ว่องบ่ไวหมู่นี้ก็ได้ นี่ทานกำลังกาย นั่นแหละ เริ่มต้นใหม่ อยู่ในความมืดจนบ่เห็นเงา เพราะว่าบ่มีธรรม บ่ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า เอิ้นว่าบ่มีธรรมก็แม่น นั่นแหละจั่งบอกว่าเฮาสิทำลายต่อไป หรือเฮาสิเริ่มต้นสร้าง นั่นแหละ ชีวิตที่ผ่านมามันมีแต่การทำลายตัวเองเด้นั่นนะ คิดเบิ่งดีๆ เด้อ แต่ว่าเสียดายโอกาส สัตว์ทั้งหลายที่ได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นี่เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แล้ว ฝึกได้ หัดได้ สามารถทำตัวเองให้พ้นออกจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ว่าเฮาคิดเบิ่งดีได้ เฮาอยู่ในท่ามกลางพุทธศาสนาแท้ๆ อยู่ในท่ามกลางคำสอนแท้ๆ โตเฮาเองก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่องหยัง บ่ทันได้มีธรรมมาเป็นเครื่องส่องใจตัวเอง ส่องการกระทำตัวเอง บ่ทันได้มีแว่นส่องธรรมหรือส่องทางในการเดินของตัวเองเลย ขนาดอยู่ในท่ามกลางพุทธศาสนา ความเจริญสูงสุดของพุทธศาสนาเดี๋ยวนี้อยู่ประเทศไทย สิเป็นหยัง สิไปเทียบหยังกับต่างประเทศที่บ่มีพุทธศาสนา มืดดำ หาเงาเจ้าของบ่ได้ นั่นแหละ บ่ต้องไปสะออนเขาดอก พวกนี้ <coughs> พวกมาสู่ที่มืดกลับสู่ที่มืดเด้ พวกนี้ จักบ่ล่ะ เป็นจั่งซั้น ขนาดพวกเฮาแท้ๆ ได้ยินได้ฟังธรรมคำสอน ยังบ่เพียรพยายาม ยังบ่เจาะหาโอกาส ยังปล่อยใจไหลไปกับตัณหาอุปาทานนะ สิประสาหยังกับพวกเขาบัดนี้ ทั้งเอธิโอเปีย ทั้งอิรัก ทั้งอิหร่าน ทั้งคูเวต ทั้งสารพัดที่บ่มีพุทธศาสนานี่ มันมีอยู่จิปิเดียวหนึ่งนี่ ดุจดังว่าแค่ไฟในก้านไม้ขีด ไปสมมุติว่าไปมีอยู่ในอเมริกา ก็แค่ไฟในก้านไม้ขีดที่ฉีดจวดขึ้นซื่อๆนิดหน่อย ส่ำนั้น ขนาดเฮาอยู่ท่ามกลางแท้ๆ เบิ่งตัวเองเด้อ เฮาเทียบเบิ่งตัวเองนี่อยู่ในท่ามกลางธรรมะแท้ๆ มีผู้แสดง มีผู้สั่งสอน มีผู้จี้ มีผู้เรียกว่ากระทบแล้วกระทบอีกนี่ ก็ยังพอแฮงอยู่ ขนาบแล้วขนาบอีก นั่นแหละ ก็ยังพอส่ำนี้เทียบเบิ่ง แล้วพวกอื่นบัดนี้ จะไปสะออนเขาดอก อันร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เป็นเศรษฐี บ่อน้ำมูกน้ำมัน เป็นเศรษฐีอิหยังก็แล้วแต่ในกิจการงานต่างๆ นั่นแหละ พวกนี้เกิดมาในความมืด แล้วก็จะกลับสู่ที่มืดอีกเหมือนเดิม พวกตโมตมะเด้พวกนี้ เกิดในที่มืด แล้วก็ลงสู่ความมืด พวกเฮายังว่าเกิดมาจากที่มืด ตโมตมะโชติปรายโน มืดแล้วก็ให้มันแจ้งต่อไปแน่ แสงสว่างแห่งธรรมนั่นแหละ สิเป็นตัวส่องทางเฮาเอง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม แต่ว่าต้องเป็นไปตามกรรมที่ตัวเองทำแน่นอน นั่นแหละ แต่พวกบางคนหายากอยู่ดอก โชติ โชติปรายโน เกิดในที่สว่าง แล้วก็ไปในสู่ที่สว่างเหมือนเดิม และหลุดพ้นไปได้นั่นน่ะ หายากนะ <coughs> นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคน พวกเฮาเอาตัวเองไปเทียบเบิ่งเด้อ เทียบเบิ่ง คนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมแล้ว สิ่งที่บ่เคยพบเคยพ้อเคยเห็นเคยรู้สึกอัศจรรย์ หรือปาฏิหาริย์ต่างๆ จั่งซี้ เหนือธรรมชาติเท่านั้นแหละ เหนือสิ่งที่ตัวเองเคยเป็น คำว่าปาฏิหาริย์ก็เลยบ่ได้วิเศษ คือจั่งเฮามาสวดมนต์ไหว้พระ ขนลุกขนพองสยองเกล้า ปลื้มปีติเกิดขึ้น น้ำตาไหล ทั้งหาวทั้งไห้ นี่มีเบิด นั่นแหละ ตั้งแต่เบิดชีวิตเฮาบ่เคยพบเคยพ้อ จนใกล้สิตายแล้ว บางคนก็ตายไปเลยบ่เคยพ้อ จั่งมาเห็นนั่นแหละ เทียบเอาตั๊ว ตะกี้เฮาอยู่ในความมืด ต่อมาก็มีธรรมมาเป็นเครื่องส่องแว่นส่องธรรมตนเองตั๊ว ส่องชีวิตเจ้าของเอง ส่องธรรมก็คือส่องตัวเองเบิ่ง เทียบเบิ่งเอา นั่นแหละ เฮาสิปล่อยให้ชีวิตมืดมนอนธการต่อไป หรือเฮาสิเห็นสัตว์โลกทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น มันมีหยังกะซ่างเถอะ ล้วนแล้วแต่มีไปแก่ มีไปเจ็บ มีไปปวด มีไปป่วย และมีไปตาย บ่เหลือแน่นอน นั่นแหละ ควรสลัดความเห็นออก สลัดสละให้เห็นตามความเป็นจริง คนเฮายึดสิ่งใดย่อมทุกข์กับสิ่งนั้น ยึดลูกทุกข์กับลูก ยึดผัวทุกข์กับผัว ยึดสิ่งหยังก็แล้วแต่ทุกข์กับสิ่งนั้น ถ้าบ่ยึดหาทุกข์บ่ได้ก็แล้วกันนะ วิธีฝึกหัดเพิ่นก็แนะนำสั่งสอนอยู่ตลอด นั่นจั่งว่าบ่ต้องไปแคร์ไผผู้อื่นดอก คือเฮาสิมาทานหรือเฮาสิมาปฏิบัติธรรมก็ซ่างนะ ล้วนแล้วแต่เป็นความปล่อยความวางของหนักออกจากตนเอง อย่าไปสนคำคน เขาสิเว้าแนวใดมันก็เป็นเรื่องอารมณ์เขา ให้คิดเบิ่งคือเฮาเว้า เคยเว้าให้คนนั่นแหละ เทียบเบิ่งเด้อ เวลาเฮาบ่พอใจผู้ใดผู้หนึ่ง แม้จะบ่เป็นเรื่องเสียหายหยังก็ซ่างดอก ความรู้สึกเฮานี่ โอ้ย มันคือสิกินเลือดกินเนื้อเขา มันคือคักคือหยังนี่เด้ เวลาเว้าพื้นคน ตื้นทันใส่ สั่นโดดๆ ใส่เด้ มันเข้าไป เมาเข้าไปเด้ บ่ธรรมดาเด้ ถ้าเฮาเคยเว้าให้เขาแบบนั้นแบบนั้น ทั้งๆ ที่เขาก็บ่ได้มาเฮ็ดให้เฮาคอขาดบาดตาย เขาก็ว่าอยู่แต่เขาดอก ส่วนเฮาก็ดึงตัวเองออกมาโลด อย่าไปนำคำคนมาใส่ใจจ้ะ คำพูดของคนอื่นจะทำอะไรเราไม่ได้เลย หากเราควบคุมความคิดของเราได้ เข้าใจว่าล่ะ เอา พอ